สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนาะ ว้าว เปิดมาให้ The Death เลยนะ <laughs> The Death ไพ่ของความ ความการสิ้นสุดการจบนะการเริ่มต้นใหม่อ่า จริงๆเขาจะชอบตีความในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ การสิ้นสุดเนี่ยเรื่องของความรักความรู้สึกใดๆก็ตามที่มันแบบคาราคาซังมานานนะคะ อ่าก็นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ เออ จริงๆงานคำว่าการสิ้นสุดมันอาจจะหมายถึงไม่ได้แปลว่าเลิกกันนะคุณนะแต่หมายถึงว่าเลิกทะเลาะกันนะเมื่อก่อนนะเนี่ย ทะเลาะกันแหย่กันก็ได้นะอีห้าห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ มานานนานมากนะคะทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเถียงกันไปด่ากันไปตีกันตายอย่างเงี้ยตีกันตาย <laughs> ตีกันตายไม่ได้หมายถึงตายกันจริงนะคะแต่หมายถึงว่าตีกันแบบอาจจะเลือดตดยางออกก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันด้วย The Tower ด้วยเพราะนั้นแกคือไพ่เปลี่ยนแปลงคุณ ไพ่เปลี่ยนแปลงมันมันมันค่อนข้างที่จะแบบว่าค่อนข้างชัดเจนชัดเจนอะนะคะบางทีก็ แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกผูกพันมากขึ้นเข้าใจมากขึ้นเออเข้าใจมากขึ้นนะคะบางคนเขาบอกว่า สำหรับบางคู่นะอีนี่แบบคล้ายๆกับแบบทะเลาะกันทั้งวันตบตีกันทุกวันแต่มันก็รักกันเหมือนเดิมนึกออกไหมเนี่ยลักษณะไพ่ก็เป็นแบบนี้แหละได้ The Wheel ตัวจบด้วยนะไพ่ใหญ่เยอะมากหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบครึ่งหนึ่งเลย <laughs> ไพ่ Major นั่นแสดงว่ามันยังคงอยู่อ่ะชีวิตคุณอ่ะชาวราศีเมถุนอ่ะถ้ามีแฟนก็ทะเลาะกันยิ่งทะเลาะกันก็ยังรักกันเหมือนเดิมก็ยังผูกพันกันเหมือนเดิมนะคะด่ากันยังไงก็ยังคือเก่านะเหมือนเดิม นะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็มันอาจจะถามว่ามันเบื่อไหมมันก็อาจจะมีเบื่อแหละนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เลิกเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยคือท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้คุณเลิกได้เปลี่ยนได้นะ มันเป็นเรื่องของความความรักนั่นแหละความรักและความเข้าใจแล้วก็ความที่เรารู้ว่า รู้สันดานอะรู้นิสัยอะซึ่งกันและกันอ่ะงี้ดีกว่าก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะก็คือความเข้าใจนั่นแหละนะคะเออนะตบตีกันจนเข้าใจจนรักกันอะคิดดูแล้วกัน <laughs> อะไรจะรุนแรงขนาดนั้น นะ ก็เป็นความรักที่รุนแรงนะ ไม่ได้แปลว่าซาดิสนะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือ เอาดีๆนะ <laughs> ลักษณะไพ่เนี่ยมันอาจจะหมายถึงพวกที่แบบ เออ คือจะบอกว่าชอบความรุนแรงมันก็ไม่เชิงนะแต่ถ้ามีเรื่องของมันไม่มีไพ่อีกใบใบขึ้นมาก็เลยเออยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่า ท้ายสุดแล้วเรื่องของความรักเนี่ยคือ บางคนเนี่ยต้องบอกนะคะการการเปลี่ยนแปลงในบางครั้งสำหรับบางคู่นะคะ คนที่มีแฟนเนี่ยนะคะบางคู่เนี่ยตีกันทะเลาะกันยังรักกันเหมือนเดิมนะแต่บางคู่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะตีกันทะเลาะกันแล้วคือจบเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่ามีคนอื่นเข้ามานะคะมีคนใหม่นะคะมีคนที่แบบเข้าใจมากกว่านี้ก็ได้จริงๆก็อย่างที่บอกนะคะว่าความรักคือความเข้าใจ นะคะสำหรับบางคู่คืออาจจะทนทุกข์ทรมานก็ได้สำหรับ ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นนะคะเนี่ยสำหรับบางคู่บอกเลยความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นไอ้ลักษณะเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงความรักที่รุนแรงเซ็กส์ที่รุนแรง ก็ได้นึกออกไหมคะแล้วท้ายที่สุดแล้วคือ เราบางคนอาจจะไม่ไม่อยากจะทนก็ได้อืมแต่บางคู่นี่ไม่เลิกนะบอกไว้ก่อนนะคืออย่างที่บอกอ่ะคือบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้อย่างเช่น ที่ไม่เลิกก็อาจจะเป็นเพราะว่า อายุเยอะแล้วก็ไม่รู้จะเลิกไปทำไมหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ยังคงแบบ เนี่ย ยังคงหาเลี้ยงอยู่ยังคง เขาเรียกอะไรอะเรื่องของการเงินเรื่อง support อะไรเงี้ยก็ยังอดทนอยู่นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นความรักที่แบบว่า อยู่เพื่อเงินอะ อืมเนี่ยสำหรับบางคู่นะบอกไว้เลยนะคะ อยู่เพื่อเงินอันนี้อันอันหนึ่งก็คืออยู่เพราะว่าอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะเลิกแต่ก็ยังมีทะเลาะกันนะแต่อาจจะไม่ความรุนแรงจะจะลดน้อยลงก็ได้ คือจริงๆอย่างที่บอกว่าการสิ้นสุดเนี่ยการทะเลาะกันหรือการใช้ความรุนแรงมันจะลดน้อยลงนะคะมันลดลงแต่บางคนก็คือเลิก อยากเลิกอ่าแล้วก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมนะคะ อืมนั่นแหละ นะ อ่ะทีนี้ ถามแต่บางคนอาจจะสงสัยว่ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าไม่คะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มีคนอื่นนะมันอาจจะเป็น ที่คนสองคนนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นแค่เรื่องทะเลาะกันสองคนอะเออนะทะเลาะกันสองคนแล้วก็ ถึงแม้ The Devil มันจะเข้ามาแต่มันให้ความรู้สึกมันเป็นความผูกพันอะเออสำหรับบางคู่นะคะแต่สำหรับบางคนก็คือ เป็นเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการเงินอะไรเงี้ยอันจะอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณโสดนะอันอันนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเป็นคนโสดแสดงว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยคือมันอาจจะ มีเรื่องของการ support หรือเป็นความสัมพันธ์ประเภทแบบหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วมีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยถูกเปิดโปงเงี้ยนะคะอันนี้อันนี้ก็จะอันตรายนะคะสำหรับคนโสดที่มีความสัมพันธ์คนอื่นอันนี้จะไม่ค่อยดี นะคะอันนี้ต้องระวังเอาไว้ซึ่งบางทีเราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ The Judgment เนี่ยเป็นตัวตัวเตือนเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราอาจจะไม่รู้นะ ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว นะอ่ามันมันมันอาจจะกลายว่าเราเป็นคนไปคบซ้อนโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยอย่างเงี้ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับบางบางท่านนะคะอันนี้ก็ให้เรามาระวังซึ่งจริงแล้วเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวที่บอกว่าเอ้ยท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลิกกับคนนี้ไป อ่านะคะเนี่ยต้องเลิกเขาไปหลังจากที่เรารู้ความจริงแล้วเนี่ย นะคะอันนี้เป็นไพ่เตือนอันนี้สำหรับบางท่านคือบางทีอย่างที่บอกไงว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าจริงอีดอกมันบอกว่าโสด <laughs> โสดยังไงก่อนอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะเนี่ยคือเป็นปัญหาที่แบบ เริ่มเจอกันเยอะขึ้นอ่ะเอาพูดตรงนะคือสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีโลกโลกโซเชียลไงกว่าจะโอ้โหกว่าจะรู้เรื่องใช่ไหม อ่ะบางคู่บางคู่นี่ไม่รู้ทั้งทั้งชีวิตก็มีนะคะ เก็บเก่งมากเนี่ยเออใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นี่แหละพอโลกโซเชียลมันมาปุ๊บมันก็จะทำให้จับผิดกันได้ง่ายขึ้นอืมท้ายสุดก็รู้ก็จะรู้อืมแต่บางคนก็จะมีมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่ง สิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาที่เราแบบอยากจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตบางทีเนี่ยคือแบบการตรวจสอบเนี่ยมันมันเอาพูดตรงนะสมัยนี้มันรู้หน้าไม่รู้ใจนะ มันเป็นเรื่องยากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักจับผิดจับสังเกตอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช่วยได้ดีในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะมาถึงชาวราศีเมถุนเองอาจจะระหองระแหงมาอยู่แล้วก็ได้นะอย่างที่บอกเนี่ย มีปัญหาระหองระแหงกันมาเรื่อยๆมันทำให้เราไม่เข้าใจมันทำให้เราสงสัย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกำลังคบกับใครสักคนหนึ่งที่คุณยังไม่มั่นใจกับตัวเขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ท้ายสุดแล้วเราก็จะรู้ว่าเป็นการคบซ้อนอะ <laughs> นะคะเป็นการคบซ้อนแล้วก็ต้องแบบบางคนนี่คือ ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดีแต่อีตัวนี้มันขึ้นมาถ้ามี just justice ขึ้นมานี่จะชัดยิ่งชัดเลย <laughs> คือคบซ้อนนี่อาจจะต้องจ่ายนะเพื่อเพศเมีย เมียหลวงเมียน้อยอะนึกออกไหมเดี๋ยวเขาฟ้องกันอะนะคะเนี่ยอาจจะมีปัญหาต้องชดใช้ชดเชยเพราะนั้นคืออย่าให้มันไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วอะคือถ้าเป็นฝ่ายเรานะคือเราเป็นฝ่ายคบซ้อนนี่คือแบบเราอาจจะต้องรีบ จบรีบยุติความสัมพันธ์นะคะ ไม่งั้นอาจจะซวยได้นะคะแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายถูก นะคะเราเป็นฝ่ายถูกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะได้ตัวนี้ด้วยนะเงินชดเชยแต่ก็ต้องไปฟ้องไง คือตอนนี้ justice มันยังไม่ขึ้นนะถ้า justice ขึ้นจะชัดเจนว่ามีการฟ้องร้องนะคะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกว่ารู้แล้วในช่วงนี้สำหรับบางคู่สำหรับเมียหลวงทั้งหลายเนี่ยอาจจะเป็นช่วงการรวบรวมหลักฐาน เนี่ยเก็บหลักฐานดูว่ามันไปเจอใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเก็บหลักฐาน คือเขาเรียกอะไรนะรู้แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ทันอ่ายังยังไม่ ยังไม่ไม่คิดที่จะเอาผิดอ่ะคือประมาณว่าฉันจะหาหลักฐานให้แบบให้แน่นหนาแล้วฉันจะไป ฟ้องเอาตังค์นึกออกไหมเนี่ยถึงคาดหวัง นะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้นะบางทีคือสำหรับบางท่านนะบางท่านก็ <laughs> อันนี้ก็จริงๆมันมันก็เป็น มันเป็นเรื่องที่พูดยากนะเพราะมีเรื่องของกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีเมถุนบางท่านนะไม่ได้หมายความว่าทุกทุกคนต้องเป็นหรอกแต่ว่า มันมีโอกาสเจอนะคะมีโอกาสเกิดด้วยความที่ว่าสมัยนี้นะอย่างที่บอกอ่ะมันรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วเราก็ไม่ได้ตัวติดกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาไปอะไรกับใครบ้างใช่ไหมคะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย วิญญาณนักสืบมันก็เข้าสิงนะ <laughs> การเก็บรวบรวมข้อมูลนะในช่วงนี้ <laughs> นะคะก็จะลักษณะนะคือจริงๆแล้วเนี่ยมัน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 มีจุดให้มันผิดสังเกตได้นะเอาพูดเอาพูดตรงๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาที่แฟนเราเขาทำตัวที่ผิดปกติไปจากเดิมเนี่ยมันจะเราจะรู้สึกได้อืมเป็นเซนส์เป็นเซนส์นะมันจะรู้สึกได้นะคะอันนี้ให้เรารู้สึกว่า คือมันใช้เวลาแสดงว่านะอันเนี้ยคือชาวราศีเมถุนที่เจอนะสำหรับบางคู่ที่เจอนี่คือใช้เวลามานานแล้วนะ และใกล้จะสุกงอมใช้คำนี้ดีกว่านะใกล้จะสุกงอมแล้วนะคะ <laughs> เนี่ย ใกล้จะสุกงอมแล้วนะคะประมาณว่าถ้าจับ คือถ้าได้อีกสักนิดนึงอะไรเงี้ยแน่นอนเลยอะไรประมาณนั้นเพราะนั้นก็ก็บางคู่นี่คือบางคู่นี่คือได้ตังค์ใช้อ่ะ บอกเลยได้ตังค์ใช้ ดีไหมไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> ก็ถือว่าเป็นการชดเชยแล้วกันนะชดเชยความรู้สึกที่ทำให้เขาทำให้เราเจ็บทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจเราก็จะได้ตัวนี้ไปเป็นตัว ปลอบประโยชน์ <laughs> ปลอบประโลมก็ได้นะเออเราคิดในแง่ดีนะ ส่วนณต่อไปจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆได้ตังค์อืม เราได้ตังค์อ่ะ แต่อนาคตเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจนะเพราะจริงๆแล้วไพ่มันไม่ได้เตือนนะจริงๆแล้วเนี่ยเพราะตัวนี้เป็นตัวที่บอกเป็นความผูกพันที่ยังมีอยู่นะคะ อาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าเวลาที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกเนี้ยมันก็จะมีความผูกอะไรบางอย่างซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนตัวนี้เป็นตัวเตือนก็จริงนะคะแต่ว่ามันเป็นตัวเตือนให้รู้ว่าความ อ่าเขาเรียกความรู้สึกมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอ่านึกออกไหมเพราะความรู้สึกมันพังทลายเนี่ยความรักมันพังทลายไปแล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะแต่ความผูกพันยังมีอยู่เพราะฉะนั้นสำหรับบางคู่ต่อให้รู้ว่า มีกิ๊กมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงขั้นฟ้องร้องฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายเรียกร้องค่าชดเชยเนี่ยยิ่งค่าชดเชยตัวนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องฟ้องร้องก็ได้เราอาจจะได้ค่าชดเชยจากแฟนเราก็ได้หรือจากคู่กรณีก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เป็นตัวที่ชี้วัดนะมันเหมือนกับตัวตัวนี้เป็นตัวที่เราอาจจะกำลังคิดอยู่เจ็ดเหรียญเป็นตัวที่ทำให้เราคิดอยู่ว่าคิดทบทวนชีวิตตัวเองว่าท้ายสุดแล้วมันความผิดพลาดมันเกิดขึ้นจากตรงไหนสำหรับบางคู่นะ มันคืออะไรที่ทำให้ชีวิตรักของเรามันเปลี่ยนไปเนี่ยตรงนี้เป็นตัวที่คิดบางครั้งสำหรับบางคู่เขาอาจจะใช้วิธีการพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ต้องใช้ความพยายามสักนิดหนึ่งใช้เวลามาเยียวยานะอย่างที่บอกว่าความผูกพันยังอยู่ นะคะยังไม่ชัดเจนว่าจะตัดสินยังไงนะคะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้บอกนะแต่ตัวนี้ถึงแม้ว่ามันเป็นแค่ตัวเตือนเป็นสัญญาณเตือนเท่านั้นแต่ไม่ได้บอกว่าเราจะทำยังไงต่อไปเมื่อมันก็เป็นการที่เราทบทวนชีวิตเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกันทบทวนชีวิต ความรักของเรานะเราทบทวน สิ่งที่เราได้มาสิ่งที่เราต้องเสียไปอะไรที่เราต้องแลก นะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับอยู่ในช่วงของการพิพินิจพิจารณาและการทบทวนมากกว่าว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไปก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะสำหรับคู่ที่มีแฟนแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับคนโสดนี่คือคนโสดนี่มีโอกาสที่เจอแต่อย่างที่บอกมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบแบบมันไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่แล้วก็สุ่มเสี่ยงนะคะสุ่มเสี่ยงในเรื่องความสัมพันธ์พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย ใดๆก็ตาม รู้หน้าไม่รู้ใจใช้เวลาจะดีที่สุดนะสำหรับคนโสดนะคะต้องระมัดระวังนะคะบางครั้งเนี่ยคือการเนี่ยการให้อะไรบางอย่างตรงเนี้ย ตัวเนี้ยมันคือการให้และการรับ ถ้าเราได้รับอะไรบางอย่างมาจากใครบางคนนั่นแปลว่าเขาหวังอะไรบางอย่างจากตัวเราด้วยเขาไม่ได้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะคะ คือแลดูจะดีอ่ะแต่ก็ ต้องดูกันยาวๆนะคะแต่ถ้าคุณคิดจะมีความสัมพันธ์อะไรประเภทแบบนี้ก็ให้พึงสังวรเอาไว้นะคะเตือนตัวเองเอาไว้ให้เยอะว่าเรื่องความรักเนี่ยมันจะเอาเงินมาซื้อหากันมันไม่ได้หรอกนะคะมันต้องซื้อกันด้วยใจนะคะใช้เงินไม่ได้ นะคะสิ่งที่สำคัญเราต้องมีสติ Queen of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ที่จริงๆเป็นไพ่ที่บอกว่าเป็นผู้หญิงที่รักจริงนะ ประมาณทั้งรักทั้งเกลียดอะรักรักจริงก็จริงแต่ว่าเลิกก็เลิกจริงด้วยเป็นไพ่ที่บอกว่าค่อนข้างที่จะสตรองอ่ะเป็นถ้าเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างที่เข้มแข็งนะเลิกก็คือเลิกอ่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงสำหรับบางคู่มีโอกาสที่จะตัดความสัมพันธ์เลยก็ได้นะคะสำหรับบางคู่นะ มีโอกาสนะตัดความสัมพันธ์เลยเพราะเรารู้สึกว่ามัน มันน่ารำคาญอะ <laughs> สำหรับบางคนน่ะนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ใจแข็งใจเด็ด นะคะถ้าใครที่ไม่ดีกับเราเนี้ยตัดทิ้งเลยหาใหม่เนี่ยตัดทิ้งแล้วหาใหม่มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสที่เราได้เจอคนใหม่ๆด้วยตรงนี้ยังหมายถึง ยังอาจจะหมายถึงว่าคนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยนะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเรียนด้วยกันมาก่อนก็ได้อาจจะทำงานร่วมกันมาก่อนก็ได้อาจจะมีโปรเจกต์ร่วมกันมาก่อนก็ได้ได้ด้วยเช่นเดียวกันอาจจะมีอะไรก็ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของมีผลประโยชน์ร่วมกันก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดในเรื่องความสัมพันธ์ขึ้นนึกออกไหมพอเขารู้ว่าเราโสดอย่างเงี้ยเออเขาก็อาจจะแบบ ตีสนิทเข้ามาคุยอะไรกับเราเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดก็จะมีโอกาสเจอคนเจอคนที่ใกล้ชิดอ่ะอาจจะรู้จักกันมาก่อนก็ได้ในด้านใดด้านหนึ่งนะเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะตรงเนี้ยมีโอกาสสานความสัมพันธ์อาจจะได้ความช่วยเหลือเนี่ยเพื่อนดันก็ได้เนี่ยเพื่อนๆเข้ามาช่วยแนะนำเห็นมันอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออมันน่าจะเข้ากันได้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันสำหรับบางท่านนะคนโสดนะคะมีโอกาสจะได้แต่แน่นอนว่าตรงเนี้ยใดๆก็ตามสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือคุณจะเป็นคนที่แบบเริ่มที่จะรักสวยรักงามมากขึ้น นะคะรักสวยรักงามมากขึ้นสนใจตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักมันก็เลยให้รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดตรงเนี้ย มันมีแรงดึงดูดเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเวลา The Lovers ขึ้นเนี่ยมัน มันอาจจะหมายถึงว่าเรากำลังจะ in love ก็ได้นึกออกไหม มีความรักใหม่ๆมีคนมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ชีวิตเรามันอาจจะดูกระชุ่มกระชวยมากขึ้น นึกออกมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะก็อยู่ในลักษณะนั้นนะอ่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ